ในช่วงที่แล้วเราได้ทราบถึงการเตรียมพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐานกันแล้ว ในเบรกนี้เราจะพูดถึงธุรกิจโลจิสติกในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่อาเซียนให้ความสำคัญมากเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นธุรกิจที่เป็นมากกว่าธุรกิจขนส่งและการจัดเก็บ แต่เป็นธุรกิจที่ต้องใช้ความคิดในการจัดการการไหลของทรัพยากรขององค์กร และการใช้แรงงานให้มีความสะดวกและมีประสิทธิภาพ ทุกธุรกิจจำเป็นต้องมีแนวคิดเชิงโลจิสติกของตนเอง
เรื่องของโลจิสติกอะนะคะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีความหมายกว้างอะค่ะ มีการพัฒนาตลอดเวลานะคะ คือถ้าจะแบ่งแล้วเนี่ยโลจิสติกมันอาจจะมีส่วนที่มันเป็นเรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นเอ่อเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะคะส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการ ก็ทางโครงสร้างพื้นฐานก็จะมีเรื่องของเอ่อการสร้างถนน การสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้แก่พวกท่าเรือ ท่าอากาศยานนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะมีโครงการที่จะมีการพัฒนาในส่วนนี้ขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะที่เราได้ยินกันก็คือเรื่องของรถไฟทางคู่นะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นส่วนของการบริหารจัดการเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของทักษะความรู้ของบุคลากรของคนของผู้ประกอบการนะคะ ในการที่จะวางแผนในการที่จะดำเนินการ หรือในการที่จะควบคุมนะคะ ประสิทธิภาพประสิทธิผลของการไหลนะคะ หรือการเก็บรักษานะคะของวัสดุ หรือว่าบริการหรือข้อมูลเนี่ยค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยจนถึงจุดที่ส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะ ให้มันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลที่สุดนะคะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยค่ะก็จะมีนโยบายแล้วก็แผนการดำเนินงานในการที่จะเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อย่างเช่นประเทศเมียนมาลาว แล้วก็กัมพูชานะคะ หรือว่าทางมาเลเซียก็ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางถนนหรือว่าทางรถไฟเนี่ยค่ะก็เตรียมการตรงนั้นอยู่นะคะ ทางผู้ประกอบการเองก็ต้องเตรียมเช่นเดียวกัน เราต้องมีความเป็นสากลมากขึ้น การทำธุรกิจของเราต้องมีมาตรฐานนะคะ มีความเป็นสากลนะคะ ที่จะเป็นที่ยอมรับของทาง ลูกค้านะคะที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยได้ ถ้าเราไม่มีมาตรฐานตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ไว้วางใจเรา แล้วก็ไม่สั่งซื้อของจากเรา เพราะฉะนั้นเราจะมีปัญหาเมื่อเข้าสู่ AEC แล้วความเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ ที่จะยอมรับกันระหว่างแต่ละประเทศเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพื่อความรวดเร็วในการที่จะทำมาค้าขายกันนะคะ ปัจจุบันสถานการณ์โลจิสติกไทยของเรานะคะ ถ้าเทียบใน AEC แล้ว เราก็ถือว่าอยู่ในอันดับ สาม คือธนาคารโลกนะคะ เขาก็จะจัดลำดับของประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ ก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เขาก็มีจัดลำดับทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ก็ประเทศไทยอยู่ที่ลำดับที่ สามสิบห้า ก็มีเยอรมนีเนี่ยค่ะ ได้ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับสิงคโปร์เนี่ยค่ะ ที่เคยอยู่ในอันดับที่หนึ่ง ก็ปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้า แล้วก็มีมาเลเซียค่ะ ที่เขาได้ลำดับดีกว่าเรา ก็ได้รู้สึกว่าจะเป็น ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็เราก็คือ สามสิบห้า นะคะ ก็ถือว่าเราอยู่ใน ในจุดที่พอใช้ได้นะคะ แต่ก็ยังเป็นจุดที่เราสามารถที่จะพัฒนาได้ด้วย เรื่องของโลจิสติกอย่างที่เรียนนะคะว่ามันมีความกว้างขวางในตัวของมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโลจิสติกก็เลยมีหลายภาคส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตนะคะ หรือจะเป็นภาคเกษตรนะคะ หรือจะเป็นการให้บริการนะคะ อย่างเช่นพวกขนส่งนะคะ หรือจะเป็นทำศูนย์กระจายสินค้า หรือว่าจะเป็นคลังสินค้าก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งตรงนี้ทำให้มีหลายภาคส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง พอมีหลายภาคส่วนขึ้นมาเกี่ยวข้องเนี่ย การที่จะสร้างให้มันเป็นโซ่อุปทานแห่งคุณค่าได้ เกิดคุณค่า เกิดมูลค่าให้กับทุกๆภาคส่วน ได้รับกันไปทั่วถึงอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ว่าทุกคนจะต้องให้ความร่วมมือกันนะคะ ซึ่งเรื่องของโลจิสติกมันเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันท่านไม่จำเป็นจะต้องผลิตเองท่านอาจจะมีตราสินค้าของตัวเอง แล้วท่านก็สามารถที่จะสั่งให้ประเทศอื่นผลิตแทนท่านได้ ถ้าท่านสามารถทำตลาดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นโลกาภิวัตน์นะคะ การที่สินค้าจะเคลื่อนย้ายไปทั่วโลกได้ ท่านอยู่ประเทศหนึ่ง สั่งผลิตจากประเทศหนึ่ง แล้วไปขายอีกประเทศหนึ่ง โดยไม่ได้ผ่านประเทศท่านเลย ท่านก็ทำได้ มันเป็นตัวชี้ขาดแล้วว่าธุรกิจจะอยู่กันได้เนี่ยก็ด้วยความสามารถในการที่จะบริหารจัดการ ในการที่จะวางแผนดำเนินการแล้วก็ควบคุม พวกโลจิสติกเนี่ยให้มีต้นทุนต่ำสุดนะคะ
ธุรกิจโลจิสติกส์เป็นธุรกิจที่มีตลาดใหญ่มหาศาล สินค้าจะกระจายสู่ภูมิภาค และมาพร้อมการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศในกลุ่มอาเซียน หากผู้ที่อยู่ในธุรกิจโลจิสติกส์หรือผู้ประกอบการรายใหญ่ มีการเตรียมความพร้อม สู่การรองรับสินค้าในระดับนานาประเทศก็ย่อมได้เปรียบ ทั้งนี้ไม่เฉพาะการขนส่งสินค้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงแหล่งพลังงานทางท่อ ภายใต้เงื่อนไข ไร้พรมแดน ผ่านโครงการเชื่อมระบบคมนาคมที่กำลังจะเกิดขึ้น
สิ่งที่ผู้ประกอบการไทยควรที่จะ ดำเนินการก็คือว่าจะต้องใฝ่รู้อะค่ะ แล้วก็เรื่อง ไอ ที นะคะ เพราะ ไอ ที พอเข้ามาเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้แผนกต่างๆ ไม่ว่าแผนกขาย แผนกผลิต แผนกจัดซื้อ แผนกคลังสินค้าของท่านเนี่ย เห็นข้อมูลเดียวกันทั้งหมด ไม่ต้องเสียเวลามาเช็ค มาโทร มาอีเมล มาดูกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เวลาที่เสียไปท่านอาจจะไม่ทันกับคู่แข่งแล้ว ความเร็วตรงนี้ค่ะ ที่ว่าทุกคนต้องเห็นข้อมูลพร้อมกัน เพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องใฝ่รู้ แล้วก็ต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเราตลอดเวลานะคะ
ประเทศไทยเราพยายามทำให้เราเป็นประเทศของการค้าหรือเรียก Trade Nation มาสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้ซื้อจะเป็นคนมีหน้าที่กำหนดทิศทางของสินค้าทั้งหมด ถ้าเราสามารถพัฒนาให้เราเป็น คนที่ทำหน้าที่นะครับขายสินค้าซื้อสินค้าได้ เราก็จะได้ประโยชน์ในการเรียกว่าเป็นการกำกับเป็นการบอกทิศทาง ขณะเดียวกันเรื่องของ ศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นธรรมชาติของการสั่งซื้อสินค้า ถ้าสั่งในปริมาณมาก ก็จะได้สินค้าราคาถูกลง นะครับ คราวนี้ถ้าประเทศไทยเราเป็นศูนย์กระจายสินค้า เราสามารถสั่งสินค้านะครับ โดยที่เป็น จำนวนล็อตใหญ่ๆ เพื่อมากระจายในภูมิภาค สิ่งที่ได้ก็คือต้นทุนที่ถูกลง เพราะเราสั่งได้ปริมาณมากขึ้น ช่วงเวลาในการจัดส่งสินค้าจากศูนย์กระจายนะครับ ไปยังประเทศอื่นๆ ถ้าทำวิธีนี้ได้เนี่ยมูลค่าเพิ่มก็จะเกิดขึ้นกับในไทยนะครับ โดยถ้าไทยสามารถทำตัวเป็น Trade Nation ได้ด้วยเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ในอีก มิติหนึ่งด้วย แต่ถ้าถึงปัจจุบันนี้เนี่ย ผู้ซื้อผู้ขายส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ได้เป็นอยู่ในประเทศเรานะฮะ เราก็ยังได้เรื่องของการทำมูลค่าเพิ่ม นะครับ จากการกระจายสินค้า
การเปิด AEC นะคะ ถ้ามุมมองของตัวเองคิดว่าเป็นโอกาส ค่ะ แต่เราต้องเตรียมพร้อม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องมีความจริงใจ กับลูกค้านะคะ กับคู่ค้า เราต้องให้ข้อมูลเขา ต้องสอนเขาโดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านเรา ที่ดูแล้วเนี่ยเขาก็ การพัฒนาของเขาเนี่ยยังล้าหลังกว่าประเทศไทยถ้าเทียบกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ก็คิดว่าเราจะได้นะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าไปเอาจากเขาแล้วทำให้เขารู้สึกว่า ไม่ไว้ใจเราไม่ใช่ แล้วถ้าเราร่วมมือกันแข็งแรงใน AEC นะคะ เราก็จะมีตลาดที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นในเวทีโลกนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะขอนั่นขอนี่หรือว่า negotiate กับเขาว่าจะมีการค้าการลงทุนกันแบบไหนอย่างไรอะค่ะ ก็คิดว่าร่วมมือกันดีกว่าเดินคนเดียวค่ะ
ในด้านภูมิศาสตร์ ประเทศไทยเราอยู่ตรงกลางระหว่างมหาสมุทรสองด้านนะครับ การที่เรือเดินสมุทรเนี่ยจะผ่านจากทะเลอันดามันนะครับ ข้ามไปอ่าวไทยข้ามไปแปซิฟิกเนี่ยมีทางเดียวครับ คืออ้อมด้านล่างของประเทศไทย นั้นถ้าเกิดเราสามารถทำให้ประเทศไทยเป็นจุดต่อเชื่อมนะครับ สินค้าที่มาจากทะเลฝั่งอันดามัน ซึ่งทางนั้นเราก็ทราบเลยว่ามีส่วนใหญ่ shipment ก็จะมาจากยุโรปจากอินเดีย นะครับ แล้วถ้าไทยเป็นจุดพัก นะครับ แล้วเราก็นำข้ามด้วย ทางบก ปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีถนนนะครับ เชื่อมจากตะวันออกไปตะวันตกแล้วเนี่ย ถ้าเรือถ้าเกิดขึ้น เราได้ใช้แน่ นะครับ แต่ใช้แล้วอย่างที่เรียนว่าคงไม่อยากให้ไทยเป็นแค่ทางผ่าน อยากให้มีการสร้างมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้น ด้วยการมีกิจการที่เกิดขึ้นเหมือนคล้ายๆจุดพักรถนี่แหละครับ ให้เกิดกิจกรรมขึ้น และประเทศไทยเราก็จะสามารถไปต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม
หัวใจ ของการทำ ด้านโลจิสติกเนี่ยให้สำเร็จคิดว่าอยู่ที่บุคลากรนะคะ บุคลากรต้องเข้าใจในศาสตร์นี้นะคะ เพราะมันเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็เป็นทั้งศิลป์นะคะ คือศาสตร์คือมันมีสูตร มันมีเรื่องของโปรแกรมเข้ามาช่วย มีเรื่องของการคำนวณต่างๆ แต่ศิลปะนี่ก็คือ การต่อรอง การให้ความร่วมมือ การ การหาตลาด การมีเทคนิค เทคชั้นเชิง ในการที่จะหาคู่ค้า หรือว่าทำให้คู่ค้าเนี่ยค่ะ ไปกับเราได้ บุคลากรเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ต้องทำตรงนี้ให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาให้ได้ค่ะ
หากการเดินหน้าโครงการพัฒนาด้านคมนาคมและขนส่ง รวมถึงโครงข่ายพลังงานต่างๆ เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม และประสบความสำเร็จในห้วงเวลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น หมายความว่าประเทศไทยจะได้รับประโยชน์จากการเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอย่างเต็มที่แน่นอน ดังนั้นถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะช่วยการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง เรียนรู้ที่จะพร้อมรับ ปรับ รุก พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส รวมทั้งพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้นครับ